ทุกๆ100 ปีจะมีโรคระบาดหนัก ในโลกของเรานั้น ธรรมชาติได้สร้างภูเขาแม่น้ำและทะเล หรือสิ่งต่างๆมากมาย เพื่อแบ่งเขตแดนแต่ละเผ่าพันธุ์มนุษย์ และเมื่อเกิดโรคระบาดหรือเหตุการณ์ไม่คาดฝัน สิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นเหล่านั้น ก็จะเป็นตัวสกัดกั้นสิ่งร้ายๆต่างๆนานา ให้แต่ละเผ่าพันธุ์ยังคงปลอดภัยในดินแดนของตนเอง แต่ในปัจจุบันนี้เทคโนโลยีและวิวัฒนาการของมนุษย์ ได้สร้างสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ให้มนุษย์นั้นสามารถเดินทางข้ามดินแดนได้อย่างสะดวก จึงยากที่จะปิดกั้นเขตแดนของแต่ละที่ ในอดีตแค่ราวๆ100 ปีก่อน โรคระบาดเป็นเรื่องปกติมากๆ เรียกได้ว่าจะเกิดขึ้นก็ไม่แปลก ซึ่งก็ไม่ต้องพูดถึงยุคก่อนหน้านั้น ที่มนุษย์ยังไม่รู้จักเชื้อโรคว่าโรคระบาดเกิดขึ้นบ่อยแค่ไหน แต่ในอดีตที่โรคระบาดยังเป็นเรื่องปกติ มันก็มีการระบาดของโรคที่เรียกได้ว่า โลกต้องจารึกเอาไว้ไม่กี่ครั้ง ซึ่งการระบาดระดับตำนานพวกนี้ มันเป็นการระบาดแบบข้ามประเทศ และทำคนทั้งโลกตายรวมๆเป็นล้าน การเพิกเฉยต่อโรคระบาด มีคนตั้งข้อสังเกตว่า เอาจริงๆในรอบ200 ปีที่ผ่านมา ทุกๆ100 ปี ก็จะเกิดโรคระบาดใหญ่ๆแบบนี้ที ในปัจจุบันโลกของเรานั้น เจอกับวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสครั้งยิ่งใหญ่ในรอบ100 ปี มีคนติดเชื้อจำนวนมากทั่วโลก และมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นในรายวัน ไร้หนทางที่จะป้องกันและยับยั้ง เนื่องจากการระบาดครั้งนี้มาจากเชื้อไวรัสที่มีขนาดเล็ก และสามารถดำรงชีวิตอยู่ในอากาศได้นาน จนทำให้เกิดการแพร่กระจายเชื้อจากคนสู่คนได้ง่ายมากๆ แต่ไม่ใช่ว่าโลกของเรานั้นจะไม่เคยพบเจอ และเผชิญสถานการณ์การเกิดโรคระบาดแบบนี้มาก่อน เพราะว่าในอดีตโลกของเราก็เคยเจอเหตุการณ์โรคระบาดเช่นกันแบบนี้มาแล้ว และก็น่าแปลกประหลาดตรงที่ ช่วงเวลาที่เกิดโรคระบาดในแต่ละครั้ง เพราะมันจะห่างกัน100 ปี บางคนก็บอกว่ามันคือการคัดเลือกจากธรรมชาติ ที่จะคัดสรรเฉพาะมนุษย์ที่แข็งแรง จึงจะสามารถดำรงชีวิตต่อไปอย่างโลกใบนี้ได้ การเกิดโรคระบาดครั้งนี้ คือเสียงเตือนจากธรรมชาติหรือไม่ และในอดีตนั้น เราเคยเจอโรคอะไรกันบ้าง ไปดูกันค่ะ การระบาดของกาฬโรค ช่วงกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ในช่วงนั้นเอง การระบาดของกาฬโรคนั้นเกิดขึ้นที่ทวีปยุโรป ซึ่งมีคนเสียชีวิตจากโรคนี้เยอะมากๆ ซึ่งกาฬโรคนี้เองเกิดจากเอนโทรแบคทีเรีย ซึ่งอยู่ในสัตว์และหมัด และมันได้แพร่เชื้อเข้าสู่มนุษย์ ซึ่งการระบาดในครั้งนั้น ระบาดผ่านการแพร่กระจายเชื้อในอากาศในสิ่งของ ในอาหารและการสัมผัสโดยตรง ในการระบาดที่เป็นวงกว้างในยุโรปนั้น เชื่อกันว่ามีต้นตอการระบาดมาจากประเทศอินเดียและจีน ซึ่งคาดว่าพ่อค้าชาวจีนและมองโกเป็นพาหะนำโรค กาฬโรคในปีพุทธศักราช 2263 นั้น มีคนเสียชีวิตถึง 25 ล้านคน การระบาดของอหิวาตกโรค ในปีพุทธศักราช 2363 100 ปีถัดมาจากการระบาดของกาฬโรค โลกของเราเกิดการระบาดครั้งใหญ่อีกครั้ง นั่นคืออหิวาตกโรค อหิวาตกโรคหรือโรคหา ตอนนั้นเกิดการระบาดของอหิวาตกโรคในประเทศไทย ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 30,000 คน การระบาดต่อมาก็คือไข้หวัดใหญ่ในสเปน ปีพุทธศักราช 2463 ไข้หวัดใหญ่สเปนหรือที่เรียกกันว่า Spanish Flu เกิดจากเชื้อไวรัส H1N1 คล้ายกับที่เกิดในไข้หวัดนก ซึ่งติดต่อจากสัตว์สู่คน และต่อมาก็แพร่ระบาดจากคนสู่คน ในช่วงนั้นเองตรงกับเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง และโรคนี้ก็มีต้นเหตุมาจากการระบาดมาจากทหารอเมริกันนั่นเอง จากการทำสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ทำให้หลายประเทศทั่วโลกเดินทางและขนกองทัพเคลื่อนย้ายกำลังพลกันเป็นจำนวนมาก การเคลื่อนย้ายกำลังพลแบบนั้นก่อให้เกิดโรคการระบาดไปทั่ว จากชื่อไข้หวัดในครั้งนี้ก็คือไข้หวัดใหญ่สเปน แต่จริงๆแล้วต้นกำเนิดเชื้อไวรัสตัวนี้ไม่ได้มาจากสเปน แต่เป็นเพราะว่าช่วงที่เกิดสงคราม ข้อมูลแต่ละประเทศถูกปกปิดเป็นความลับ แน่นอนว่าข้อมูลของกระบวนการระบาดของโรคก็ถูกปกปิดเช่นเดียวกัน ดังนั้นประเทศเดียวที่เปิดเผยข้อมูลการแพร่ระบาดในครั้งนี้ก็คือสเปน ซึ่งไม่ใช่ประเทศต้นตอของการระบาด จึงทำให้ทั่วโลกเข้าใจผิด ไข้หวัดใหญ่สเปนในครั้งนั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 50 ล้านคน ซึ่งมากกว่าจำนวนคนเสียชีวิตในสงครามเสียอีก การระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 แน่นอนว่าในตอนนี้ โลกของเราเกิดความเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ไม่ได้เปลี่ยนเพราะเกิดภัยธรรมชาติหรือแผ่นดินไหวจนเปลือกโลกเคลื่อนย้ายแต่อย่างใด แต่ตอนนี้โลกของเรากำลังพบกับโรคระบาดครั้งยิ่งใหญ่ ที่มีจุดเริ่มต้นการแพร่ระบาดมาจากประเทศจีน จนขยายอาณาเขตมาเรื่อยๆจากทวีปเอเชียมายังทวีปยุโรปออสเตรเลียและอเมริกา ในช่วงแรกประชากรโลกยังไม่ตื่นตัวมากนักเพราะโรคนี้แพร่ระบาดอยู่แค่ในประเทศจีน แต่ในตอนนั้นทุกคนลืมไป ว่าการคมนาคมของโลกเราสะดวกและรวดเร็ว ดังนั้นการหลั่งไหลของประชากรและเชื้อโรคจากประเทศจีนไปยังประเทศอื่นๆจึงเป็นเรื่องง่ายมากๆและก็ไม่กี่อาทิตย์ถัดมาโควิด -19 ได้แพร่กระจายทั่วโลกไม่เว้นประเทศไทย ประเทศไทยที่อยู่ในช่วงแรกยังไม่ตื่นเต้นเพราะจำนวนผู้ติดเชื้อยังน้อย และผู้เสียชีวิตยังเป็นศูนย์ แต่เมื่อเชื้อนั้นถูกฟักตัวและแทรกซึมในประเทศไทย ก็ถึงวันนี้มันแสดงอาการออกมาและเกิดยอดผู้ติดเชื้อถึงหลักพัน ไม่ใช่แค่ประเทศไทยเท่านั้น ที่กำลังพบวิกฤตในครั้งนี้เพราะยังมีญี่ปุ่นเกาหลีใต้สิงคโปร์ฝั่งยุโรปที่ในช่วงแรกเหมือนจะยังไม่มีการระบาดอะไร เพราะเชื้อยังไม่แสดงอาการ แต่เมื่อมันแสดงอาการและแพร่ระบาดไปในวงกว้าง ทวีปยุโรปโดยเฉพาะอิตาลีจึงมีจำนวนผู้ติดเชื้อ และผู้ติดเชื้อเสียชีวิตขึ้นมาเป็นจำนวนมาก ยุคปัจจุบันเป็นยุคที่ความรู้ทางการแพทย์ก้าวไกล และมาตรฐานด้านสาธารณสุขสูงขึ้น ภาครัฐที่มีมาตรการต่างๆพื้นฐานเพื่อป้องกันโรคระบาดสารพัด ดังนั้นเวลานี้มีโรคระบาดที มันก็เลยเป็นเรื่องแปลก แต่ถ้าเรามองย้อนกลับไปในอดีตกว่าราวๆ100 ปีก่อน โรคระบาดเป็นเรื่องปกติ เรียกได้ว่าจะเกิดขึ้นก็ไม่แปลกซึ่งก็ไม่ต้องพูดถึงยุคก่อนหน้านั้น ที่มนุษย์ยังไม่รู้จักเชื้อโรคว่าโรคระบาดเกิดขึ้นบ่อยแค่ไหน แต่ในอดีตที่โรคระบาดยังเป็นเรื่องปกติ มันก็มีการระบาดของโรคที่เรียกได้ว่าโลกต้องจารึกเอาไว้ไม่กี่ครั้ง ซึ่งการระบาดระดับตำนานพวกนี้ มันเป็นการระบาดแบบข้ามประเทศและทำคนทั้งโลกตายรวมๆเป็นล้าน มีคนตั้งข้อสังเกตว่าเอาจริงๆในรอบ200 ปีที่ผ่านมา ทุกๆ100 ปี ก็จะเกิดโรคระบาดใหญ่แบบนี้ที ตรงนี้เราก็ไม่อยากจะมองว่ามันเป็นอาถรรพ์อะไร แต่ประเด็นคือเราจะเรียนรู้อะไรได้จาก2การระบาดครั้งใหญ่ เมื่อ200 ปีก่อนและ100 ปีก่อน เรากำลังจะพูดถึงอหิวาตกโรคเมื่อ200 ปีก่อน และการระบาดของไข้หวัดสเปนเมื่อ100 ปีก่อน ย้อนกลับไปเมื่อราว200 ปีก่อน มีโรคประหลาดเกิดขึ้นในอินเดีย โรคนี้คนเป็นแล้วจะถ่ายเหลวไปเรื่อยๆไม่หยุด และผลก็คือมักจะขาดน้ำจนตาย ซึ่งที่ร้ายก็คือโรคนี้ระบาดในอินเดียไม่พอ มันยังระบาดไปทั่วเอเชีย ระบาดขึ้นไปถึงรัสเซียและลามยาวไปถึงอังกฤษ และโรคนี้มันระบาดหลายรอบในรอบ100 ปี คือจริงๆเขาแบ่งเป็น6ระลอกซึ่งกินเวลายาวตั้งแต่ช่วงปลาย ปี 1810 ถึงปี 1920 และทำเอาคนทั่วโลกตายไปเป็นล้านๆคน ใช่แล้วค่ะมันคืออหิวาตกโรคซึ่งสมัยโน้นก็ระบาดมาถึงเมืองไทย โดยบ้านเราเรียกว่าโรคหา และคราวนั้นก็มีคนไทยตายไปราวๆ 30,000 คน อันนี้อยากให้นึกถึงภาพคนยุคนั้นยังไม่รู้จักเชื้อโรคด้วยซ้ำ ซึ่งก็มีทฤษฎีสารพัดว่าโรคร้ายนี้เกิดจากอะไร แต่ก็เนื่องจากมันเป็นทฤษฎีที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงโรคมันเลยระบาดไปเรื่อยๆ ซึ่งพอโรคมันระบาดถึงอังกฤษ ที่เป็นมหาอำนาจในยุคนั้น มันก็เกิดความระส่ำระสายมากๆเพราะคนตายเป็นร้อยเป็นพันแบบไม่มีคำอธิบาย มันก็เลยเกิดฮีโร่ขึ้นหนึ่งคนนามว่าจอห์นโช ซึ่งเป็นหมอชาวอังกฤษนะคะไม่ได้มาจากเวสเทอรอส จอห์นสโนว์เป็นหมอในยุคนั้นและก็ต้องเผชิญกับโรคประหลาดนี้ เขาสังเกตว่าโรคนี้คนจะเป็นเฉพาะในเมืองใหญ่ๆ มีประชากรหนาแน่น ซึ่งเมืองในยุคนั้นระบบสาธารณสุขเลวร้ายสุดๆระบบที่เมืองที่สกปรกที่สุดในปัจจุบันยังสะอาดกว่า ก็เลยมีทฤษฎีใหม่ว่า หรือจริงๆโรคนี้มันเกิดจากการปนเปื้อนอะไรบางอย่างในสิ่งที่คนรับเข้าไปในร่างกาย และเขาก็ไล่ไปในที่สุดพบว่าผู้ป่วยทุกคนในย่านโซโห ของกรุงลอนดอนล้วนแต่ไปกินน้ำจากที่ปั๊มน้ำสาธารณะเดียวกันที่ถนนบรอด เขาก็เลยสร้างทฤษฎีว่า มันต้องมีอะไรในน้ำจากปั๊มน้ำที่ทำให้คนป่วย และเกลี้ยกล่อมให้ทางเทศบาล หยุดให้บริการปั๊มน้ำนี่ซะ ซึ่งผลก็มหัศจรรย์มากโรคระบาดลึกลับค่อยๆหายไปจนเกลี้ยงจากอังกฤษ นี่อาจเป็นข้อค้นพบที่ดูไม่มีอะไรเลยในปัจจุบัน แต่ในยุคโน้นที่คนยังไม่รู้จักเชื้อโรคมันยิ่งใหญ่มากระดับที่ทุกวันนี้ คนถือว่าจอห์นสโนว์เป็นหนึ่งในบิดาของวิชาระบาดวิทยาสมัยใหม่เลยทีเดียว เพราะเขาเป็นคนแรกๆที่สามารถยุติโรคระบาดได้ด้วยการกระทำของมนุษย์ ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากเพราะตลอดประวัติศาสตร์มนุษยชาติเวลาเกิดโรคระบาดใดๆมนุษย์จะทำแทบอะไรไม่ได้เลย นอกจากเฝ้ารอเวลาให้มันซาไปตามธรรมชาติ แต่ก็นั่นแหละค่ะคนก็ยังไม่เข้าใจสาเหตุพื้นฐานของอหิวาตกโรคมาอีกยาวนานว่ามาจากเชื้อแบคทีเรีย และมันก็ยังระบาดอีกหลายต่อหลายครั้งทั่วโลกจนราวๆหลังจากที่มันระบาดครั้งสุดท้าย ในช่วงปี 1920 นี่แหละค่ะมนุษย์ถึงพบวิธีฆ่ามันด้วยยาปฏิชีวนะ แต่ธรรมชาติก็เป็นไป ปล่อยให้มนุษย์อยู่อย่างปกติสุขเพราะในช่วง ปี 1920 นี้เอง โลกก็ได้เจอกับโรคระบาดใหม่ที่ทุกวันนี้เราขนานนามกันว่าไข้หวัดสเปน ไข้หวัดสเปนเกิดจากเชื้อโรคชนิดใหม่ที่มนุษย์เพิ่งรู้จักอย่างไวรัส ซึ่งพื้นฐานก็คือ มันไม่สามารถจะถูกฆ่าได้ด้วยยาปฏิชีวนะ ซึ่งนี่ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ เพราะช่วงนั้นมนุษย์พยายามแทบตายกว่าจะสร้างยาปฏิชีวนะขึ้น ซึ่งยานี้ก็เป็นปฏิวัติวงการแพทย์จริงๆเพราะมันใช้จัดการโรคร้ายที่ฆ่ามนุษย์จำนวนมาก ก่อนหน้าได้สารพัด ถ้ามันเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งนี่รวมตั้งแต่ซิฟิลิส กาฬโรคและอหิวาตกโรค แต่ยาปฏิชีวนะใช้ไม่ได้กับไวรัสซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตอีกประเภทที่ต่างจากแบคทีเรีย และมันเลยทำให้ไข้หวัดสเปนเป็นโรคหายนะมาก มันระบาดอย่างรวดเร็ว ในไม่กี่ปีช่วงปี 1918 ถึงปี 1920 และทำคนทั้งโลกตายไปเป็นร้อยล้านคน อันนี้ต้องเข้าใจว่ามันช็อกโลกจริงๆค่ะ เพราะตอนนั้นความก้าวหน้าทางการแพทย์ก็ถือว่าก้าวกระโดดแล้วของมนุษยชาติ มนุษย์รู้จักสิ่งที่เรียกว่าเชื้อโรคกันอย่างกว้างขวางแล้ว และก็พบว่าถ้าพัฒนายาที่มากำจัดเชื้อโรคได้เราก็จะหายป่วย แต่เราก็ยังป่วย และตายไปเป็นร้อยล้านคนเพราะมันก็ยังมีเชื้อโรคที่เราไม่รู้จะต่อกรกับมันยังไงอยู่ ซึ่งที่น่าสนใจก็คือไข้หวัดสเปนคุมไม่ได้นะคะระบาดไปทั่ว คนเลยตายไปเป็นล้านๆคน และที่โลกมันหยุดระบาดไป มนุษย์ไม่ได้ไปทำอะไรกับมันนะคะเพราะทำอะไรไม่ได้ มันเหมือนค่อยๆหยุดระบาดไปเอง และทุกวันนี้เราก็ยังไม่ได้ข้อสรุปตัว ว่าที่มาที่ไปของไข้หวัดสเปนคืออะไร มันเหมือนมฤตยูที่โผล่มา ลดประชากรมนุษย์แล้วก็หายไปแบบเงียบๆงงๆ โดยปัจจุบันอย่างเต็มที่เขาก็มีสมมติฐานว่าเชื้อตัวนี้มันกลายพันธุ์อย่างรวดเร็วและมันก็กลายพันธุ์ไปเป็นอ่อนแอลงเรื่อยๆจนทำอะไรคนไม่ได้ และที่เหลือแต่เชื้อกลายพันธุ์สายพันธุ์ที่อ่อนแอจนทำอะไรคนไม่ได้ก็เพราะคนที่ติดเชื้อสายพันธุ์ที่ร้ายแรงนั้นตายไปหมดแล้ว โดยจนถึงทุกวันนี้สิ่งที่เรียกว่ายารักษาไข้หวัดสเปนก็ยังไม่มีเกิดขึ้นในโลกนะคะเพราะการพัฒนายารักษาเชื้อไวรัสนี่ มันยากเสียยิ่งกว่ายากคือเอาง่ายๆก็คือลงเงินวิจัยไปแค่ไหนวิจัยไปไม่รู้กี่ปียารักษาไวรัส HIV ก็ยังไม่มีเลยค่ะเต็มที่ก็มีแค่ยาต้านซึ่งมันไม่ไปฆ่าไวรัส แต่ทำให้มันหยุดแพร่พันธุ์ สิ่งที่จะจัดการไวรัสก็คือระบบภูมิคุ้มกันของเราเองค่ะ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าคำอธิบายแบบนี้ก็แสดงให้เห็นเลย ว่าถ้ามนุษย์เจอโรคอะไรจากไวรัสอะไรแบบนี้ มนุษย์แทบจะไร้ทางสู้มันไม่มียารักษา จะรอดหรือไม่ขึ้นอยู่กับระบบภูมิคุ้มกันที่ต่างกันไปในแต่ละคนล้วนๆ ก็ไม่แปลกอีกที่ภายหลังของการระบาดของไข้หวัดสเปน เมื่อ100 ปีก่อน มันทำให้มนุษย์ยอมรับเลยว่า ถ้าเจอโรคติดต่อแปลกๆระดับทำคนตายได้ ถ้ามาจากเชื้อไวรัส สิ่งที่ต้องทำก็คือกักกันโรคและกักกันโรคเท่านั้นเพราะมันไม่มียารักษา ตัดภาพมาที่ปัจจุบันณการระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์อู่ฮั่น เราผ่านการระบาดของไข้หวัดสเปนมา100 ปี ผ่านการระบาดครั้งแรกของอหิวาตกโรคมา200 ปี เราก็เรียกได้ว่ามนุษย์ มีวิวัฒนาการในการดีลกับโรคระบาดดีขึ้นเยอะ การควบคุมกักกันโรค ถึงแม้ว่าจะไม่ดีเท่าที่ควรในสายตาของหลายๆคน แต่นี่คือพัฒนาการที่มาไกลกว่าอดีตแบบไกลสุดๆแล้ว ในอดีตมันไม่มีหรอกนะคะ การใช้เครื่องตรวจความร้อนสกรีนคน มันไม่มีแคปซูลกักกันโรคและชุดป้องกันโรคที่ไฮเทคแบบปัจจุบันนี้ อันนี้ก็ยังไม่ต้องพูดว่าเทคโนโลยีที่ไม่ใช่การรักษาโรคโดยตรง แต่เป็นการประคองอาการที่ในปัจจุบันนี้ ก็เหนืออดีตอย่างเทียบไม่ได้อีก ที่เล่ามาทั้งหมด ก็อยากจะให้อุ่นใจ ในพัฒนาการด้านการควบคุมโรคที่มีเพิ่มมาในรอบ100 กว่าปีเพราะถ้าไวรัสโคโรนาอู่ฮั่น มาระบาดเมื่อ100 ปีก่อน ก็แทบจะเดาได้เลยว่า คนตายแค่ไหนจีนอย่างต่ำๆเป็นหลัก10 ล้านแน่ๆ แต่มาทุกวันนี้ ด้วยเทคโนโลยีและความก้าวหน้าต่างๆมันน่าจะยากมากๆที่คนจะตายเป็นหลักล้าน จากไวรัสโคโรนาเช่นในอดีตกาล และคนตายถึงหลักหมื่นเราก็ควรจะตื่นเต้นแล้ว และถ้าเทียบกัน คนตายรวมหลักหมื่นนี้ ในอดีตเป็นร้อยปี เขาถือเป็นโรคระบาดจิบจ้อย มันแทบไม่มีพื้นที่ในหน้าประวัติศาสตร์โรคระบาดด้วยซ้ำ ซึ่งเราก็มาไกลระดับนี้แหละค่ะ เราทำให้โรคที่ถ้าระบาดในอดีต คนอาจจะตายเป็นล้านไปเรียบร้อยแล้ว แต่พอมาระบาดตอนนี้ คนตายยังตายหลักร้อยอยู่ ถ้าเชื่อทางการจีน และนี่แหละค่ะ คุณูปการของวิทยาศาสตร์การแพทย์สมัยใหม่